ฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านครับผมวันนี้อยู่กับผมนะฮะ Nakgamer วันนี้จะพาทุกท่านมารู้จักกับการเล่น support นะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ How to Support เย้ วันนี้ขอเสนอนะฮะ Bard นะครับผม The Kawaii Caretaker นะฮะ Bard เป็นแชมเปี้ยนตัวหนึ่งที่ผมชอบมาก และถือว่าถ้าเกิดใครมี add มากับทาง League of Legends ของผมก็จะเห็นว่า Bard นะฮะเป็นตัวที่มีค่า Mastery สูงที่สุดในเกมที่ผมเล่นมาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าผมชอบ Bard มากนะฮะ หลายๆคนนะชอบบอกว่า Bard นะฮะเป็นแชมเปี้ยนที่ useless มาก เป็นแชมเปี้ยนที่ไม่มีประโยชน์เลยทำอะไรก็ไม่ได้ ไม่มี damage ไม่มีอะไรเลยตอน late game ก็ไม่ทำอะไรไม่ได้ ตอนอยู่ใน teamfight ก็ทำอะไรไม่ได้ ตอน mid game ทำอะไรไม่ได้ ตอนต้นเกมก็มีดีอย่างเดียวคือแต่ต้นเกมนะฮะคือแบบ คือจริงๆแล้ว Bard นะฮะถ้าเกิดเราเล่นจริงจังเนี่ย Bard เป็นตัวละครเป็นตัวแชมเปี้ยนที่สามารถจะแก้เกมได้ดีมาก แต่ว่าคนเราเนี่ยไม่ค่อยใช้ Bard ถูกที่ถูกเวลาสักเท่าไหร่นะครับผมเอาจริงๆนะ คือว่า Bard เนี่ยโดยเฉพาะปัญหาของเรื่องการใช้ ulti ของ Bard เนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าจะต้องใช้ยังไงใช้ตอนไหนใช้เมื่อไหร่ใช้ทำไมใช้ยังไงใช้แล้วเกิดอะไรขึ้นถ้าใช้ผิดเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดใช้แล้วมันยังไง คือทุกคนไม่รู้ไงว่าต้องใช้ยังไงกับ Bard นะครับเพราะงั้นวันนี้เราจะมา how to bard กันนะครับผมกับผม Nakgamer นะแต่ว่าเอาจริง support เป็น role ที่ผมถนัดที่สุดในการเล่น League of Legends นะฮะแต่ผมไม่ค่อยได้เล่น support เพราะว่าชอบโดนแย่งนะครับ ก็ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แย่เนาะ เอาละฮะเข้าสู่เกมครับผม ผมแนะนำนะฮะว่าอัพ skill W ก่อนนั่นเอง เพราะว่า W เนี่ยจะเป็น skill ที่สามารถเอาไปช่วยเหลือเพื่อนๆสำหรับป่าแล้วก็ mid lane ได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับผมอ่ะไอเทมที่ผมแนะนำนะฮะ เอาจริงผมแนะนำไอเทมชิ้นนี้ครับ ไม่รู้สิผมชอบออกตัวนี้แต่คนอื่นจะออกอะไรก็ได้แต่ผมแนะนำออก Ancient Coin นะฮะ เพราะว่า Bard มันค่อนข้างจะใช้ mana ค่อนข้างเยอะในตอนช่วงต้นเกม แต่ว่าเรามี charm ครับผม charm เดี๋ยวไปดูว่า charm ทำอะไรได้นะครับ เดี๋ยวมาลองใช้กันดู ออกไอเทม support ทั่วไปนะฮะวาดครับ ซื้อวาดนะครับ รักโลกให้ซื้อวาดนะฮะ อ่ะผมสิ่งแรกที่เราต้องทำก่อนนะครับผมคือการเอา W ไปวางครับผม skill W คือ Caretaker Shrine นะครับผม Shrine นะครับผมก็คือแบบมันจะเป็นตัวการตั้งดอกไม้นะฮะเอาไว้เพื่อให้เพื่อนสามารถเก็บไว้ฮิลได้ เพราะงั้นนะครับผมจะตั้งเอามาให้กับทีโบก่อนนะครับผมซึ่งมันจะได้มีประโยชน์ในตอนที่แบบใกล้ตายนะฮะนี่เลยครับ นี่เลยช่วยเอลิสครับผม เพราะว่าเอลิสต้องเอา blue กับตัวกบใช่ไหมผมจะตั้ง Caretaker ไว้ตรงนี้ นะครับผมและเดินไปเก็บ charm ครับ ข้อดีของ charm คืออะไร charm เนี่ยเมื่อเราเก็บปุ๊บเราจะได้ค่า EXP ครับผมแล้วก็เรายังได้ mana ด้วย ซึ่ง ส่วนบอกตัวว่า Bard เนี่ยสแปมไปเหอะสแปมไปเยอะเลย พอถึงเวลาก็เดินไปเก็บ charm ครับผมเก็บ charm เสร็จปุ๊บก็เอาไปล้างนะเอ้ยทุยไม่ใช่ เอาเก็บ charm เสร็จแล้วก็จะได้ mana เข้าเลนต่อสู้ปกป้อง ADC ของเราได้เรื่อยๆนะครับผมตีกบครับไปปั๊ม ปั๊ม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  ต้นเกมนะครับผมตั้งแต่ตอนช่วงเริ่มต้นเลยเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใช้นะฮะอะไรมากสิ่งเดียวที่ Bard ควรทำคือ spam auto attack ครับ นั่นไงไอเนี่ยอีเนี่ยตีมเลยฮะเนี่ยตีมเลยเนี่ยนี่ตีมเลยครับเนี่ยเจ็บครับ โอเค คือเอามึงจะพึ่งรีบเก็บสิ อะโท จะรีบเก็บทำหอยอะไรเนี่ย อันนี้นะฮะเราต้องเก็บไว้นะครับผมเพื่อที่จะให้ดอกไม้บานนะฮะถ้าเป็นดอกไม้บานเนี่ยเราจะสามารถเอามาใช้ได้หลายอย่างมากเลยก็ยิ่งบานแล้วยิ่งฮิวแรงนั่นเองนะครับผมไม่ต้องคิดมากนะฮะนี่ฮะใช้ auto attack ตีครับซึ่งใช้โอ้มันจะเจ็บไปไหนเนี่ย skill ที่เราควรใช้คือ skill หนึ่งครับ Cosmic Binding นะฮะซึ่งมันจะสามารถช่วย stun ศัตรูได้ถึง2ตัวด้วยกันนะครับแต่ว่าต้องอยู่ติดกันนะโอ้ยกลับมา ปัญหาตอนนี้คือ mana เราไม่พอครับเดี๋ยวผมต้องไปเก็บ mana คือต้องรีบไปเก็บไอ้นี่ฮะ charm มาเพื่อเพิ่ม mana ให้เรานะฮะ ADC เราอยู่ใกล้ป้อมไม่น่าตายนะแต่ว่าต้องรีบกลับเข้าเลนนะฮะผมอย่าไปนานครับผมรีบกลับเข้าเลนนะฮะเข้าเลนให้ไวฮะแล้วเดี๋ยวดีเองนะครับผมโอเค โอเคใช้โอ๊ยมาดิ เวลาเก็บ charm นะครับผมแล้วก็สร้างอันเนี้ยเขาใช้ Magical Journey ครับผมอุโมงค์นั่นเองอุโมงค์นะฮะช่วยให้เราเข้าเลนได้เร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ยังสามารถช่วยเอามาให้ป่าสามารถเข้ามา gank ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นด้วยนะแต่ต้องใช้ถูกที่ถูกเวลานะครับผมซึ่งส่วนใหญ่ก็จะใช้ผิดผมแนะนำฮะให้ช่วงต้นเกมให้ Early Max นี่เลยครับ Q ครับผม Cosmic Binding เพราะว่ายิ่งอัพเท่าไหร่มันยิ่งแรงขึ้นเท่านั้นนะฮะยิ่ง stun โดนแล้วก็โอ้โหเข้าไปครึ่งหลอดจะเจ็บมากออกต้องแท็กอีกทีหนึ่งนะฮะโอ้โหเจ็บชิบเป่งเลยนะครับผมกลับบ้านด้วยกันนะ ผมแนะนำนะฮะตอนนี้ไม่จำเป็นต้องรีบออกวาดก่อนก็ได้ครับผมแนะนำให้ซื้อนี่ครับ item เพิ่มทองนะฮะเพราะว่ามันจะได้ใช้แน่นอนนะฮะหลังๆเนี่ย โอเคผมสามารถซื้อนี้ได้นะฮะโอเค ผมควรจะรอเงินซื้อไอ้นี่ครับ Health Potion เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ใช้ Stealth Ward นะครับเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องรีบซื้อ Sight Stone นะครับผมแนะนำว่าออกเป็นไอ้นี้เต็มก่อนก็ได้นะพวกเล่น support อะ Talisman Ascension เนี่ย Ascension เนี่ยอัพให้เต็มก่อนเลยก็ได้แล้วค่อยไปซื้อหินหวาดก็ทันครับช่วงเวลาระหว่างนั้นแล้วก็แค่ซื้อหวาดมาปักเรื่อยๆก็โอเคเหมือนกันนะครับแต่ขอย้ำว่ากลับบ้านทุกครั้งซื้อหวาดนะจ๊ะสำหรับ support นะฮะใครเล่น support นะจำไว้ท่องไว้ขึ้นใจนะฮะ1อย่าแย่ง kill ADC 2อย่าลัด CS 3ซื้อหวาดทุกครั้ง4ถ้ามีตังค์ซื้อหวาดแดง5เย่ปกป้อง ADC เท่าชีวิต6ถ้าตายได้ตายแทนเพื่อนเลยนะฮะนี่คือ role ของพวกเรานะฮะ ชีวิตค่อนข้างจะเหนื่อยยากนะครับผมแต่ความสนุกของ support คือถ้าเกิดเพื่อนไม่ตายเนี่ยโอ้โหเราโคตร finale นะฮะบอกเลยนะครับ ระหว่างนี้ฮะเราสามารถออกไปเก็บโอ้ยอย่าเพิ่งออกไปได้ไหมได้อยู่รีบไปรีบไปรีบไปเร็วเร็วเร็วรีบเก็บรีบเก็บ charm รีบเก็บ charm เปิด Magical Journey วิ่งกลับเล่นมัน นี่แรกโอ้เจ็บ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 โอเค นี่ slow มัน slow มันแล้วโอเคเอลิสเข้าแก๊งปุ๊บไม่ตายโอเคถอยมันมีฮิวฮะโทษทีแต่นั่นแหละครับถ้าเกิดป่าเข้ามารีบตามเข้าไปครับรีบตามเข้าไปช่วยทำ CC นะฮะคือ Bard มันไม่ค่อยมี damage อยู่แล้วแต่สิ่งที่เราสามารถทำได้คือการใส่ CC ช่วยเพื่อนนะ CC ของมันมาจาก auto attack กับ skill Q ครับผมรีบใช้ให้มากสุดจะทำได้นะฮะอันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนฝูงเรามากนะครับผม ultimate นะฮะใช้ได้หลายแบบแต่ว่าแนะนำว่า ultimate เนี่ยไม่ได้ใช้เพื่อช่วยเหลือเพื่อนอย่างเดียวนะฮะแต่มันใช้หลักๆของการใช้ ultimate ในการ team fight คือแบ่งทีมศัตรูออกเป็น2ส่วนครับให้ส่วนหนึ่งสามารถทำ damage กับฝั่งเราได้แต่อีกส่วนหนึ่งถูกอยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอยู่ใน stasis ไว้อะฮะไม่สามารถทำงานอะไรได้ไม่งั้นมันจะลำบากคือมันจะสามารถแบ่งทีมได้ถ้าเกิดผมใช้เงี้ยแพ้ที่ผมจะใช้ทั้งหมดอย่างเงี้ยผมใช้แค่ครึ่งเดียวอย่างเช่นผมไว้แค่โซน่าตัวเดียวเงี้ย ทริสตาน่าจะถูกทำ damage ตัวเดียวแล้วแบบเราก็จะโดน CC ทุกอย่างของพวกเราหมดเลยนะฮะแล้วโซน่าก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากช่วยทีหลัง ซึ่งวิธีการเล่นก็ประมาณนี้แหละ Bard แต่ว่าเกิดช่วยเพื่อนก็คือ stasis ช่วยศัตรูทั้งทุกตัวนะต้องอย่าไว้ให้โดนศัตรูทุกตัวให้เพื่อนหนีได้หรือแม้แต่ใช้เป็นซอนย่าช่วยเพื่อนนั่นเองง่ายๆนี่ stun โดนแล้ว stun โดนก็จับเลยฮะขอ stun โดนก็จัดเต็มเหนียวเลยฮะเห็นไหมฮะ เยอะแยะจะตายพลังงานมากของ Bard นะฮะ ไม่ต้องรีบรอโอ้ยอีนี่ก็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 จังเลยอีนี่ก็จังเลยอะไรอะไรอะไรไม่ให้ไปเขาไม่ให้ไปโว้ยเขาไม่ให้ไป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 เออไม่ให้ไปอ่ะทำไมทำไมอ่ะทำไมอ่ะทำไมอ่ะโอ้วาโจเดวาโจเดวาโจเดแฟดออกแล้วออกแล้วทันไหมทันไหมไม่มี mana ไม่มี mana โอ้เสียใจ ไม่เป็นไรครับ ไม่มี mana ฮะช่วยไม่ได้โทษที ADC ตายเลยแต่อย่างน้อย ADC เราก็ได้ kill นะครับ นั่นแหละฮะวิธีการใช้ ultimate ประมาณนั้นครับผมแซตีที่ถูกเวลาครับนั่นแหละ เราสามารถที่จะฆ่ามันได้อย่างแน่นอนนะฮะ แต่ว่าอย่าใช้พร่ำเพรื่อนะไม่ใช่เออาก็ใช้อะไรเงี้ยบางคนแบบ alert ตื่นเต้นว่าเฮ้ยชิบหายแล้วบวกกันแล้ว ulti เลย ไม่ได้นะครับต้องใจเย็นๆนะฮะ Bard นี่เป็นคนต้องคิดเรื่องการใช้ skill อย่างใหญ่หลวงเลยนะฮะเนี่ย stun มันนั่นแหละสวยสวยสวย ulti เลย ulti เลย ulti เลยเออทีเดียวเออนั่นแหละครับนั่นแหละฮะนั่นแหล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 ะสุดยอดสุดยอดพิกาจูมากนะฮะ เข้าไปนะฮะ stun ให้ได้เดี๋ยวดีเองครับผม มีคนว้ามา โอ้เยโอ้เยโอ้เย stun มันนั่นแหละนั่นแหละ stun มันสวยมาก ทำไงดีวะไม่มีแล้วไม่มีแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วไม่มีอะไรเหลือแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย stun มันเออวิ่ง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 ลูกวิ่ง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 เออวิ่งลูกนั่นแหละ โอเคฮะจบครับรอดตายแค่หนึ่งคุ้มครับ มันก็ตายด้วยหนึ่งตัวนะเราคุ้มมาก ลอยไปกลางอุโมงค์นะฮะ เอา ไป Stun มัน slow มันนั่นแหละ เรียบร้อยครับ จบ ได้1 kill เห็นไหมฮะวิธีการเล่น Bard เท่านั้นแหละครับทำยังไงก็ได้ให้ศัตรูติด CC status หรือว่า stun เท่านั้นนะฮะ CC มันเยอะมากเอาจริงใครบอกไม่มีประโยชน์มันมีประโยชน์ครับ เล่นอย่างนี้เลยฮะ Bard ลองไปฝึกเล่นกันดูได้นะฮะเป็นแชมเปี้ยนที่น่ารักมากเลย Bard นะฮะแนะนำนะครับแนะนำ นั่นแหละ เราใช้ ulti ขวางหน้าไว้ฮะไม่ใช่หรอกคือถ้าเราขวางหน้าไว้อย่างเงี้ย ทีมไอทิสนาจะต้อง stun แบบไม่สามารถเดินเข้าไปได้ต้องวิ่งกลับหาฟิโอล่าเมื่อกี้เห็นไหมครับ ถ้าเราทำอย่างนั้นอ่ะ มันจะช่วยแบบเขาไม่เรียกว่ามันไม่เรียกว่าซีซีหรอกแต่ว่ามันเรียกแบบดักทางอ่ะเออ เข้าใจปะ มันเอาไว้ใช้อย่างนี้ก็ได้นะทุกคนมันไม่จำเป็นแต่แบบต้องให้โดนเสมอไปนะ เอาไว้ล่อให้ศัตรูวิ่งเข้ามาแล้วก็หลบออกไปให้วิ่งหาเพื่อนเราก็ได้นะครับ โอ้ยโอ้ยอย่า โอ้โหนี่เกือบทุกอย่างแล้วเนี่ย คือไรเว้นเกิดเกินอะไรเว้นเกิดมากอะใครไปทำให้มันเกิดขนาดนี้เนี่ย <laughs> โอ้ยเป็นผมผมก็ยอมมาแบบเนี้ยไรเว้นเกิดเกิน อะไรของมึงเนี่ย โอเค แต่นั้นหลายคนอาจจะเห็นวิธีการเล่น role support อย่าง Bard ขึ้นนะ ถึงแม้เราจะแพ้ก็ตามนะครับ นั่นแหละครับผม ขอบคุณมากนะที่มาชมรับฟังครับไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย